สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสจะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้เส้นทางของการงานยังโดดเด่นยังมั่นคง งานได้หลายส่วนอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับบันเทิงงานใน ที่มีคนเข้ามาร่วมกิจกรรมเยอะๆนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นราชินีพระจันทร์นะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับ วันนี้การติดต่อการ ที่ท่านจะมี บุคลิกโดดเด่นน่าประทับใจเวลาที่ท่านอยู่ในท่ามกลางคนเยอะๆนะครับสำหรับท่านสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้โดดเด่นมากงานที่เกี่ยวข้องกับการบันเทิงงานดนตรีงานศิลปะทั้งหลายทั้งปวงการสื่อสารการเจรจาทั้งหลายเหล่านี้มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จตามมาด้วยการเงินที่จะมีความมั่นคงด้วยนะครับแต่ว่าปัญหาสำหรับพี่น้องชาววันอาทิตย์อาจจะอยู่ที่ความรัก ที่ยังไม่ลงตัว มี ปัญหามีความ ไม่โปร่งใสไม่ ชัดเจนเกี่ยวกับความรักนะครับรวมทั้งปัญหาความเครียดความกังวลที่ตามมาเวลาที่อยู่คนเดียวนะครับอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นราชาไม้เท้า การงานภาพรวมๆมั่นคงนะครับไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์อาชีพอิสระนะครับหรือว่าการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น2ดาบการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการตกลงค่อนข้างเป็นไปได้ดีและก็รวดเร็วนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ท่านยังสามารถทำอาชีพได้สร้างอาชีพได้นะครับติดต่อตกลงเจรจาธุรกิจได้แต่ว่าต้องทำด้วยความรอบคอบและก็ใจเย็นๆนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาตามมาด้วยถ้าเผื่อว่าใจร้อนและไม่รอบคอบนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนา โอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น1ถ้วยนะครับโอกาสเริ่มดีขึ้นมีบรรยากาศดีๆมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจโชคลาภกำลังจะหมุนเข้ามานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของการงานโดดเด่นเป็นพิเศษโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการดนตรีการบันเทิงธุรกิจเกี่ยวกับคนเยอะๆจะมีโอกาสได้รับความสำเร็จสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์วันนี้โดดเด่นเวลาที่ทำงานท่ามกลางคนเยอะๆจะมีชื่อเสียงมีคนยอมรับมีคนประทับใจและก็งานเงินตามมาด้วยความมั่นคงนะครับการเจรจาการงานจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ว่าก็ต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับไม่ประมาทเพราะว่าอาจจะเกิดความเสียหายได้ส่วนโชคลาภโอกาสดีๆเริ่มที่จะหมุนเข้ามาแล้วนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้มีทั้งจุดที่ดีจุดเปลี่ยนแปลงแล้วน่าพอใจและจุดที่ควรระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1สำหรับชาววันจันทร์คือ10ดาบปัญหาสุขภาพมาก่อนเลยนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้ต้องดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามฝากไว้เป็นแนวทางไว้ก่อนระมัดระวังนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น2ไม้เท้านะครับเป็นเรื่องของการงานการเงินและความรักยังอยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจ การงานก็จะเติบโตมีบรรยากาศใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงงานมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานหรือไม่ก็จะมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเข้ามาด้วย หรือบางคนก็จะมีอาชีพเสริมที่ตามเข้ามาเพื่อสร้างความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะครับโอกาสของการเงินก็จะมีรายได้มีรายรับอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจมีผลประกอบการที่ดีมีกำไรมีการลงทุนใหม่ๆเข้ามาด้วยความรักก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 3 เป็นอัศวินไม้เท้านะครับ พี่น้องชาววันจันทร์ครับมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางที่อยู่ที่อาศัยในช่วงเวลานี้นะครับเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมบางคนก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงงานบางคนต้องเดินทางออกต่างจังหวัดด้วยในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับมี Tower มาอยู่ในตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันจันทร์ต้องระวังดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบและไม่ประมาทด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะเจอเรื่องราวที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือว่าอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราก็เป็นไปได้นะครับฝากไว้เป็นแนวทางสรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับในเรื่องของการงานการเงินด้วยความรักยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีการเริ่มต้นใหม่ก็ดีการสานต่อที่ดีก็จะมีโอกาสดีเช่นเดียวกันนะครับการเงินก็จะมีรายรับรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีความรักเริ่มดีขึ้นนะครับส่วนที่ควรระวัง2เรื่องหลักๆคือเรื่องของสุขภาพและเรื่องของเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เราไม่รู้ตัวนะครับก็ฝากไว้ดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบและไม่ประมาทด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับมีข่าวดีมีบรรยากาศดีๆมีโอกาสได้รับพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้พบกับความสมหวังนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1สำหรับชาววันอังคารมี3ดาบนะครับ3ดาบคือปัญหาที่ควรระวังมาก่อนวันนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของ การทะเลาะความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นติดต่อกับใครก็ตามในช่วงนี้ต้องรอบคอบระวังและก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น Judgment นะครับเป็นวันที่สิ้นสุดของการรอคอยข่าวดีสิ่งดีๆเริ่มที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเรื่องของการงานวันนี้จะมีข่าวงานที่รอคอยเข้ามาด้วยอาจจะเป็นงานใหม่ๆการทำสัญญาการเจรจาการตกลงการจะซื้อจะขายอะไรที่ดีขึ้นการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานก็น่าพอใจด้วยนะครับสำหรับคนที่รอคอยงานจะได้งานทำเส้นทางของการเงินก็มีโอกาสในการที่จะได้รับเงินใครที่รอคอยเงินอยู่จะสมหวังด้วยนะครับแก้ปัญหาของการเงินได้ส่วนเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสที่จะพบเจอคนที่ดีคนที่จริงใจคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเวลาที่เราเจอปัญหานะครับนะท่านรอคอยความรักจะสมหวังรวมทั้งโอกาสดีๆของการแก้ไขปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 3 เป็น 8 ดาบเรื่องของการเงินเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับรายได้ส่วนหนึ่งมาจากอาชีพเสริมอาชีพอิสระอาชีพที่ทำด้วยความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคลก็จะเกิดรายได้ไม่เร็วเหมือนกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันอังคารนะครับมี7เหรียญนะครับวันนี้โชคลาภการเงินดีเยี่ยมแต่ว่าต้องบริหารด้วยความรอบคอบนะครับเพราะว่าท่านอาจจะมีรายจ่ายหรือว่ามีเหตุจำเป็นที่ต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดใน วันอังคารนะครับวันนี้ดวงของคนที่จะได้รับความสมหวังสิ้นสุดการรอคอยนะครับสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะครับได้รับพรพิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะส่งเสริมให้ท่านได้รับกับความสำเร็จนะครับการงานการเงินดีขึ้นความรักดีขึ้นและก็มีสิ่งดีๆตามมาแต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดที่ควรระวังอยู่เรื่องคือเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทใจร้อนไม่ดีนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับในวันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มีกิจกรรมดีๆมีเรื่องราวที่ดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้ผ่านพ้นอุปสรรคมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีอำนาจวาสนาบารมีไม่น้อยเลยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือไพ่พระสังฆราชมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะครับวันนี้ให้โอกาสให้ข้อแนะนำแนวทางที่ดีๆหรือไม่ท่านก็จะมีกิจกรรมดีๆที่จะพัฒนาตัวเองก้าวหน้าเติบโตต่อไปผ่านพ้นอุปสรรคได้แล้วก็จะประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น1ไม้เท้านะครับเป็นเรื่องของการเริ่มต้นที่ดีไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นงานเริ่มต้นรายได้รายรับการเงินที่รอคอยจะสมหวังเริ่มต้นมีความรักก็ไม่เดียวนะครับวันนี้เป็นโอกาสดีสำหรับคนที่ปรารถนาจะเริ่มต้นสิ่งดีๆในชีวิตครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นเดอะซันเป็นดวงของคนที่จะมีโอกาสได้รับความสำเร็จความสมหวังเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมากๆนะครับวันนี้โอกาสใหม่ๆจะหมุนเข้ามาการงานจะดีขึ้นผ่านพ้นวิกฤตได้แก้ไขปัญหาได้และก็มีชื่อเสียงด้วยมีอำนาจมีบารมีมีความสำเร็จตามที่ปรารถนาและรอคอยการเงินดีชื่อเสียงมาปรากฏมีเกียรติยศเต็มที่ในช่วงนี้ครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาส หรือว่าทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับมี3เหรียญในส่วนนี้ด้วยนะครับมีโชคลาภมีการเงินมีการลงทุนน้อยๆแต่จะได้รับผลเป็นที่น่าพอใจนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือการสนับสนุนการส่งเสริมจากผู้ใหญ่ให้พบแนวทางชีวิตที่ดีๆขึ้นมีโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมและมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองสร้างสิ่งดีๆเข้ามาการงานการเงินความรักทิศทางชีวิตจะดีขึ้นมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีความรุ่งเรืองเต็มที่ในช่วงนี้รวมทั้งโชคลาภโอกาสใหม่ๆก็จะหมุนเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องชาววันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้ดวงดีโอกาสได้รับทั้งการงานและก็ความมั่นคงในเรื่องของการเงินสุดยอดดีเยี่ยมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ8ไม้เท้างานมีการขยายโอกาสใหม่ๆสร้างบรรยากาศใหม่ๆเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นบางคนทำงานอยู่แล้วก็เพิ่มโอกาสเพิ่มสิ่งดีๆเข้ามานะครับเพื่อให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของการงานต่อไปคืองานไม่ได้หยุดนิ่งขยายได้เต็มที่ในช่วงนี้นะครับเรื่องของโอกาสที่ตามมาคือแนวโน้มที่ท่านจะได้รับอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านที่ดินชัดเจนเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นราชินีเหรียญนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับมั่นคงในเรื่องของการเงินดีเยี่ยมความรักดีเยี่ยมสมหวังลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันและนอกจากนี้ยังมีบรรยากาศของความเหมาะสมมีความสุขมีความสมหวังนับเงินแบบมีความเพลิดเพลินมากด้วยในช่วงนี้นะครับความรักก็ลงตัวแบบสุดๆด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็นสเตรงนะครับอันนี้เป็นความรู้ความสามารถเป็นองค์ประกอบของคนที่จะผ่านพ้นปัญหาแก้ไขปัญหาได้มีความหนักแน่นเยือกเย็นมีสติปัญญามีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์มีสิ่งใหม่ๆทำตลอดในช่วงเวลานี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาก็ดีเยี่ยมเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จได้สุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีมีความเป็นผู้นำสูงในวันนี้นะครับจะแก้ไขปัญหาได้และก็ทำอะไรได้ดีไม่น้อยทีเดียวนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันพฤหัสบดีนะครับมีเลเวอร์นะครับเลเวอร์ความรักนำโชคนำลาภนำสิ่งที่ดีมาให้นะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงดีมากดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสที่จะขยายงานสร้างงานใหม่ๆเติบโตเต็มที่ มีแนวโน้มที่ท่านจะได้ซึ่งอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีการเงินดีเยี่ยมรับเงินจำนวนมากๆมีความสุขมีความสมหวังเรื่องของความรักนะครับสุภาพสตรีชาววัน พฤหัสบดีวันนี้มีความเป็นผู้นำสูงด้วยนะครับแก้ไขปัญหาก็ได้สร้างอะไรใหม่ๆก็ดีด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับโชคลาภมหาศาลจะมาพร้อมกับความรักที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับต้องระวังแล้วท่านจะเรียนรู้พัฒนาตัวเองก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Devil นะครับ Devil คือสิ่งที่ควรระวังที่มาพร้อมกับเรื่องงานเรื่องการเงินนะครับวันนี้งานเยอะนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับการติดต่องานการเจรจาตกลงงานใดๆก็ตามขอให้ทำด้วยความรอบคอบนะครับเพราะว่าอาจจะมีบางงานบางคนที่เข้ามาติดต่อด้วยไม่มีเจตนาที่บริสุทธิ์นักนะครับการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะรับเงินไม่น้อยนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาการเงินตามมาด้วยนะครับเรื่องของความไม่จริงใจต่อกันการคดโกงอะไรประมาณนี้ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสัญญาการเงินต้องรอบคอบนะครับประเด็นของความรักค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเรียนรู้นะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหารักสามเศร้ารักที่มีความขัดแย้งไม่เข้าใจกันก็ได้นะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางสำหรับชาววันศุกร์ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น1เหรียญเรื่องของโอกาสการเงินเริ่มดีขึ้นนะครับจะมีเงินหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องชาววันศุกร์ตลอดนะครับเปิดเส้นทางที่ดีๆเกี่ยวกับการเงินได้ในช่วงนี้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็นเด็กถือเหรียญนะครับเป็นเรื่องลูกหลานบริวารที่จะมีส่วนเติมเต็มเข้ามาในเรื่องของการเงินด้วยนะครับทั้งให้ได้รับมีความรู้สึกผูกพันมีความรู้สึกภาคภูมิใจมีความสุขด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องชาววันศุกร์นะครับเป็น Star นะครับ Star คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีโชคลาภสิ่งดีๆเริ่มที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของชาววันศุกร์นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินมีโอกาสดีในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้มีเรื่องต้องควรระวังเกี่ยวกับงานด้วยอาจจะมีบางคนบางงานที่สร้างปัญหาให้กับท่านได้นะครับการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีเรื่องของความไม่จริงใจกันในเส้นทางของการเงินได้ต้องระวังสองส่วนนี้ความรักก็อาจจะยังมีปัญหาถ้าเผื่อว่าท่านไม่รอบคอบเจอคนที่ไม่จริงใจเจอคนที่สร้างปัญหาให้ได้ง่ายๆนะครับค่อยเรียนรู้ค่อยพัฒนาแก้ไขไม่ประมาทแล้วท่านจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆได้เปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นโชคลาภโอกาสใหม่ๆเริ่มที่จะมีเข้ามาในวงจรชีวิตของชาววันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เอานะครับวันนี้มีการเดินทางด้วยนะครับมีปัญหาสะสางมีความมุ่งมั่นความอดทนได้ค่อยคลี่คลายค่อยๆแก้ไขแล้วจะมีความสำเร็จมีความสมหวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือชาริออตนะครับชาริออตคือนักรบคือคนพร้อมที่จะต่อสู้คือคนพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองสร้างงานสร้างอาชีพเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จได้บางคนก็จะมีการเดินทางออกต่างจังหวัดบางคนเดินทางไปไกลถึงต่างประเทศก็ได้นะครับบางคนศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเพื่ออนาคตที่ดีครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น6ดาบการคลี่คลายปัญหานะครับวันนี้ถึงเวลาที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงได้แก้ไขได้บางคนเคยเจออุปสรรคมาก่อนหน้านี้ไม่น้อยทีเดียวนะครับวันนี้แก้ไขได้ปัญหาของการงานก็จะบรรลุเป้าหมายคนที่รอคอยงานคนที่เจออุปสรรคจะผ่านพ้นได้และก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามานะครับเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันมีโอกาสจะได้รับความสมหวังความรักก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับเป็น10ถ้วยนะครับ10ถ้วยคือความสมหวังที่ดีเยี่ยม การงานการเงินความรักดีเข้ามาแล้วนะครับแก้ไขปัญหาได้พบกับความสำเร็จเป็นรูปธรรมมีคนมาร่วมงานเยอะด้วยนะครับจะมีกิจกรรมเพื่อความบันเทิงไม่น้อยทีเดียวนะครับมีความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมชัดเจนสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชาววันเสาร์นะครับมีเดอะมูนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะยังมีปัญหาที่ตัดสินใจไม่ได้คิดไม่ตกอยู่ด้วยนะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งเครียดจนเกินไปในช่วงเวลานี้รอเวลาของการคลี่คลายรอเวลาของเหตุการณ์อะไรต่างๆมันเปลี่ยนแปลงแล้วจะพบความจริงพบแสงสว่างครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแก้ไขตัวเองแก้ไขปัญหาต่างๆได้แล้วก็เดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จได้นะครับมีการเดินทางออกต่างจังหวัดมีการเดินทางเพื่อศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมหรือไม่ก็จะมีการอบรมสัมมนาต่างๆด้วยนะครับจะมีความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมเข้ามาในเส้นทางของการงานการเงินความรักมีงานเลี้ยงงานแสดงความชื่นชมยินดีในความสำเร็จด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามอาจจะมีเรื่องบางเรื่องมีปัญหาบางอย่างที่ตัดสินใจไม่ได้ก็ขอให้อดทนรอคอยใจเย็นๆนะครับไม่นานความจริงก็จะเปิดเผยขึ้นมาและท่านจะพบเห็นทางเดินที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้มหาพยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆพบกับความสำเร็จมั่นคงรุ่งเรืองมีความรักที่ดีและก็มีความสำเร็จทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ